สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยใสอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พลอยใสก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ พบกับช่องพลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้นะคะพลอยใสก็กลับมาพร้อมกับรถเอาใจผู้บริหารนะคะ ใครชอบสไตล์นี้นะคะ บอกเลยต้องไม่พลาดนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ป้ายแดงมือหนึ่งขายกันประมาณล้านล้านกว่านะคะ ลูกค้าแต่เราไม่ขายนะคะ เราขายที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และเลขไมล์คันนี้นะคะ เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลนั่นเอง เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก่อนจะไปชมตัวรถนะคะพลอยใสฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลอยใสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมตัวรถพร้อมๆกันเลย ค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยที่ไฟหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยกระจังหน้านะคะ
ส่วน
จะเป็นชุดโครเมียมนะคะ ตัดสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้แบรนด์หลักตรงกลางชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะด้านล่างนะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วหนึ่งคู่นะคะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ เพื่อความขับขี่ที่ปลอดภัยนะคะ ให้กับลูกค้า ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ จะได้เป็นตัวนี้เลย เจ็ดกไก่ขอไข่ เจ็ดเจ็ดสี่แปด นะคะ เลขสวยอยู่เหมือนกัน ค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตห้ารูนะคะ แล้วก็ตัวยางปีตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ ดอกยางยังอยู่ครบนะคะ ภายในนะคะ ยังดูดีนะคะ แน่นอนนะคะ ไม่มีการชน ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะตัดสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวจะมีมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้ามจับประตูนะคะ จะเป็นชุดโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของกระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้ชัดเจนนะคะ อ่า เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟถอยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดชุดโครเมียมตรงกลางนะคะ สวยๆเลยนะคะ โลโก้ Camry นะคะ โลโก้แบรนด์หลักชัดเจนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบอกตัวรุ่นนะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G นั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเขามีเซ็นเซอร์ข้างหลังมาให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าจะเก็บคำสัมภาระได้มากแค่ไหนนะคะอ่าออกมาแล้วนะคะ เปิดออกมานะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ขอบขอบด้านข้างนะคะ ให้ดูในส่วนของน็อตนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็บรรจุภายในนะคะ สามารถใส่กระเป๋าได้ถึงสามใบกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าไปไหนมาไหนซื้อของไม่ต้องไม่ต้องใช้ถุงเลยนะคะ สามารถเอาใส่เก็บใส่ในนี้ได้เลยนะคะ กว้างมากๆนะคะอ่าค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในรถกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกอัตโนมัติทั้งสี่บานเลยนะคะ เป็นระบบออโต้หมดเลยนะคะ กระจกซ้ายขวาลูกค้าสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ล็อกกระจกนะคะ ล็อกรถนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ภายในนะคะจะออกแบบมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เบาะที่นั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ ในส่วนของเปิดถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดท้ายรถนะคะ สามารถกดขึ้นได้เลยนะคะอ่าสามารถกดได้เลยนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าเขามีลูกเล่นมีอะไรใหม่ๆมาให้บ้างนะคะ ฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถเลือกโหมดนะคะ ปรับเพลง เปิดเพลง คุยโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ เลื่อนลดเสียงนะคะ
ค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีตัว บี เอส เอ็ม นะคะสำหรับการรถขับผ่านนะคะ สามารถควบคุมได้ดีนะคะ มีตัวกันลื่นนะคะ เวลาถนนลื่นๆนะคะ ก็สามารถควบคุมได้เลยนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบสตาร์ทโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะคะถัดมานะคะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบระบบออโต้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะคะ เป็นอัตโนมัติหมดเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นเกียร์นะคะ ตรงนี้นะคะเขาออกแบบมานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดนะคะ สามารถใส่แก้วได้สองใบเลยนะคะ ลูกค้าแก้วกาแฟนะคะ ขนาดประมาณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถอ่าวางลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สัมภาระนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ สามารถใส่ได้อีกนะคะ ขนาดก็เยอะเลยทีเดียวนะคะ สามารถใส่เอกสารได้เลยนะคะ แล้วก็ขนมอะไรต่างๆนะคะ จุกจิกสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ
ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะคะ
เรามาดูในส่วนของทางด้านหลังกันเลยนะคะ เบาะนะคะ กว้างขวางนะคะ นั่งได้สบายๆนะคะ สามคนสี่คนนั่งได้ไม่เบียดกันเลยนะคะ แล้วเขามีแอร์หลังมาให้ด้วย
สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็พลอยใสลืมบอกไปนะคะ ปรับเบาะนะคะ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะคนขับหรือคนนั่งด้านหน้านะคะ ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของทางด้านข้างข้างหลังนะคะ ทางที่นั่งด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะมีที่เปิดตรงนี้สามารถวางของนะคะ เล็กๆน้อยๆใส่ของเอ่อเล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะ กิ๊บหนีบผมนะคะ อะไรต่างๆ ลูกอมนะคะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกเขาจะเป็นแบบออโต้หมดเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเจ้า Camry คันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยใสด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากมาดูรถของจริงนะคะ อยากมาลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ยังไงพลอยใสก็ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถสวยๆนะคะ